สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาออกกำครับวันนี้มาออกกำ กำมีกำ เอาเฟื่อยครับเอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว จักสิมีปลาบ่มีปลาดอกพี่น้องเอ้ย น้ำก็ลึก ฝนก็ตกน้ำเพิ่มพะนะ โอ้
ด้านถามเบิ่งแล้วมาจิ้วใหญ่เบิ่งมึง เอ๊ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีปลาหูได้พี่น้องเอ้ย โอ้ พอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ เอาเอามาเก็บแม่
ไปอยู่ทางนี้จ้าบ่
เก็บมาเก็บ
มาพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้นะ
โอ้ พอได้อยู่มีปลากระแยง
น้องสมมติจอน
ตั้งเสียงเตือน
ความที่เราทำ จับยากนะพี่
เก็บนี่ก็ได้เนี่ยนน เออเห็ดมันเป็นผง
โอ้ก็มาเป็นผงก็มาเป็นผงก็เป็นผง
เดี๋ยวค่อยตอดมา เอาถุงมาซะละ เดี๋ยวมันนึงค่อยตอดจามาให้มันชอบเป็นผง ไอ้ปลาไงมันออกเบิดก่อน
ปลาขาว เก็บเก็บเก็บ โอ้แบบนี้วางไปเนี่ยไหนไหนไหน
ปลาขาวอีไทย ตัวเบ้อเร่อเลย ปลากระสูด โอ้ปลาขาวอีไทยพี่น้องเอ้ย เออ หลุ่นยา หลายอยู่หลายอยู่ จากวานเชียแรกมันมีแต่ปลาจอก เมื่อถึงเวลาเที่ยงก็ต้มปลากิน
กันตาหน้ามันหนึ่งตัวเดียวเนี่ย
มากับพี่น้องมันนะเที่ยงแล้วกินต้มปลาแล้วมาดูแนวแก่ก็มี
เอาที่แต่เอาใส่ปลาอีขาวไทยน่ะใส่เทือตัวเลย
แนวแก่ก็มีต้มปลาขาวไทยมีจุ๋ยไง
ปลาแดกบองก็มี
อย่าใส่เป็นตัวคือบักอันนั้นมันกินนั่น
เอ้ย คักคักคัก
ใส่ตันหมูนั่นน่ะ กลุ่มหนึ่งมันใส่เบิดนั่นน่ะบักกาดำๆ
เน็ตเหลือเกินผุดออกนั่นก็ได้
กลุ่มหนึ่งใส่ตรงเบิดว่ะ
เนี่ย
ใส่ตันหมู
มือรถเลยก็ยังเหยียบมันมือหลัง ขึ้นต้นขึ้นต้นมันลำไยเอาลงไปอาบ
โอ้ เก็บเต็มกะละมังพี่น้องเอ้ย
ต้องตัดไม่
ไก่นะ
เออ
ผลสรุป ครึ่งกะละมังใหญ่กะละมังช้าง
ฮะ ตามมึงแล้วกูบอกมึงร้อมดีๆไม่อยากร้อมเนาะ
เก่งกี่ดีเลย
บอกแต่แต่ปลูกใหม่ๆล้อมดีๆคันไก่มันหูแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย ตะลุนยาเลย
คันมันหูแล้วมันเข้าไปตลอดเลย
อืมมองเนี่ย
มันเป็นฟองหั่นน่ะบอกว่าล้อมดีๆบ่เฮ็ดจักเที่ย